สวัสดีค่ะทุกคนมาเริ่มฝึกกันต่อกับ Day หก ค่ะ หัวข้อวันนี้ก็คือ ตัวเลขในภาษาอังกฤษ Step one Listen and repeat ฟังและพูดตาม หน้านี้จะเป็นการนับเลข หนึ่งถึงสิบ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใครได้แล้วข้ามช่วงนี้ไปได้เลยค่ะ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบ การนับเลข หนึ่งถึงสิบ เป็นภาษาอังกฤษ เป็นระดับพื้นฐานนะคะ เราต้องจำให้ได้นะคะ เลข หนึ่งถึงสิบ ภาษาอังกฤษ ตอนนี้ลองพูดเลข หนึ่งถึงสิบ ต่อเนื่องกันนะคะ ครูพูดก่อนหนึ่งรอบแล้ว จะหยุดให้พวกคุณพูดตามค่ะ เริ่ม one two three four five six seven eight nine ten Step two ใช้ตัวเลขในประโยค Use numbers in sentences. Repeat after me. พูดตามฉัน ประโยคที่หนึ่ง I have one cat. I have one cat. ฉันมีแมวหนึ่งตัว ประโยคที่สอง I have two dogs. I have two dogs. ฉันมีหมาสองตัว ประโยคที่สาม I can count to ten. I can count to ten. ฉันนับเลขถึงสิบได้ I can count to ten. คำว่า count แปลว่านับนะคะ Numbers eleven to twenty มาฝึกนับเลข สิบเอ็ด ถึงเลข ยี่สิบ เป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ ฟังและพูดตาม เลข สิบเอ็ด eleven eleven เลข สิบสอง twelve twelve เลข สิบสาม thirteen thirteen เลข สิบสี่ fourteen fourteen.
เลขสิบห้า fifteen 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 นะคะ ไม่ใช่ fifteen นะ สิบห้า ใช้ fifteen สิบหก sixteen sixteen สิบเจ็ด seventeen seventeen สิบแปด eighteen eighteen สิบเก้า nineteen nineteen ยี่สิบ twenty twenty การนับเลข สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เป็นภาษาอังกฤษ มีข้อแนะนำให้จำง่ายก็คือคำว่า teen นะคะ การเติมคำว่า teen ข้างหลัง teen แปลว่าวัยรุ่นนะคะ ก็เหมือนอายุคนเนาะ ถ้าได้ยินคำว่า teen นะคะ หลังตัวเลขก็จะแปลว่าหลักสิบนะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ค่ะ ส่วนที่ครูดอกจันไว้จะออกเสียงต่างกับคนอื่นนิดหน่อยนะคะ อย่าง สิบเอ็ด ก็เป็น eleven ใช่ไหม สิบสอง twelve สิบสาม thirteen ค่ะ เราต้องสังเกตนะคะ ลองดูบ่อยๆ เดี๋ยวจะจำได้เองค่ะ Listen and repeat ฟังและพูดตาม ตอนนี้จะพูดต่อเนื่องกันนะคะ ครูพูดหนึ่งรอบแล้วคุณพูดตามครูค่ะ eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty การใช้ตัวเลขในประโยคนะคะ หลักสิบเนาะ Repeat after me ก็ครูแค่เปลี่ยนตัวเลขนะคะ จากประโยคเดิมที่เราเรียนไปของหลักหน่วยเมื่อกี้เนาะ I have eleven cats. ฉันมีแมว สิบเอ็ด ตัว I have eleven cats. ประโยคที่สอง I have twenty dogs. I have twenty dogs. ฉันมีหมา ยี่สิบ ตัว ประโยคที่สาม I can count to twenty. I can count to twenty. ฉันนับเลขได้ถึง ยี่สิบ I can count to twenty.
Numbers ten to one hundred มานับเลข เฉพาะหลักสิบกันค่ะ ตัวแรก สิบ ก็คือ ten ยี่สิบ twenty สามสิบ thirty สี่สิบ forty ห้าสิบ fifty หกสิบ sixty เจ็ดสิบ seventy แปดสิบ eighty เก้าสิบ ninety หนึ่งร้อย one hundred ถ้าใครสังเกตนะคะ เลขหลักสิบนะคะ จะมีคำว่าตี้ตี้ตี้ข้างหลังนะ จะจำไม่ยากนะคะ ยกเว้นเลขสิบก็คือ ten แล้วก็หนึ่งร้อยเป็น one hundred ค่ะ ลองสังเกตดูนะ Listen and repeat ตอนนี้ลองพูดต่อเนื่องกันนะคะ ครูพูดหนึ่งรอบ คุณพูดตามค่ะ ten twenty thirty forty fifty sixty seventy eighty ninety one hundred. การใช้ตัวเลขในประโยคนะคะ เราจะมาฝึกใช้ตัวเลขในประโยค ที่เป็นหลักสิบนะ I have twenty baht. I have twenty baht. ฉันมีเงิน ยี่สิบ บาท ประโยคที่สอง I have ninety baht. I have ninety baht. มีเท่าไหร่คะ I have ninety baht คือฉันมีเงิน เก้าสิบ บาท ประโยคที่สาม I can count to one hundred. I can count to one hundred. ฉันสามารถนับได้ถึงหนึ่งร้อย I can count to one hundred. ตรงไหนไม่ทันกดหยุดนะคะ วิดีโอสามารถกดหยุดได้ Challenge today: trying say your lucky number. ลองพยายามพูดหรือบอกเพื่อนว่า lucky number ของเราคือเลขอะไรนะคะ เลขโชคดีของเราคือเลขอะไรกับเพื่อนกับคนรอบตัวได้ค่ะ พูดตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะ